สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม
เนี่ยเป็นมือมันแบบ มันคมมันบาดมือ ถ้าเกี่ยวนี่ต้องใส่ถุงมือได้หน่อยแน่ มันบาดมือ มันเป็นหยัง
ใครมาใครมา
ไม่เขาไปนาเขาแหละเขาปั่นจักรยาน
อืม
นาน้อยน่ะ
อ๋อจักรยานคันนี้เด็กๆสี่ขาเราไล่กันทุกวัน
ใช่
อืม
แต่คนอื่นมันก็ไม่ไล่นะ
ไล่แต่คันนี้แหละ นี่นะครับจับเสียมด้านในอีกหนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นเหลือต้นเดียว
มีหน่วยบ่
นี่
มีไก่อยู่บ่
กับทีมงานจรวดของเรา
บ่มีกำลังเห็ด อ๋อ เก่งเนาะ มากวนอีกแล้วก็ดู กวนอีกแล้ว กำลังเห็ดห้าง
อันนี้จับเรียบร้อยแล้วนะครับ รอฉาบอย่างเดียว
นายแต่มันเก่งมันสามารถเอาหยามาก มือเดียวล่ะ
นี่ ครึมๆแล้วนะครับวันนี้ เมื่อคืนก็นอนระวังภัยให้
นกยังไม่รู้จักมันดอก
เด็กๆกันนะครับ
หูแต่มันต้นหน่อย
สงสารจิตกุมารน้อยมันจะได้กับรำกันเมื่อคืนไม่ตกอีกแล้ว
ๆนี่คุณคุณอยู่
นี่ก็จับขอบบนด้วยนะครับเลือกขอบบน
เก็บเสื้อผ้าเขาห่มแล้วบ่โอ้ โอ้เก็บเสื้อผ้าเขาห่มแล้วบ่ตก
ขอบบนขอบล่าง
บ่แดดว่ะ มันเก็บออกมาอีกกะสิโตกอีกได้มัน ตัวหลอกกันอยู่เรื่อย บรรยากาศเนี่ย
เก็บเสื้อผ้าก็ไปแดดออกอีกแล้วนะ
แดดออกมาล่ะเก็บออกมาเดี๋ยวมีแดดแรงเก็บ
เดือนก่อนโอ้โหห้าหกรอบเก็บเข้าเก็บออกกัน จนสุดท้ายยอมตากในบ้านช่างมัน
เปิดพัดลมจ้ะ
พอเข้าไปตากในบ้านแดดเปรี้ยงเลยใช่ไหม เหมือนกับมัน มันกวนเราเหลือเกิน เงียบจังเลยช่างวันนี้
ฟังหน่อย
แต่งานมันนิดหน่อยเนาะ
ไม่ใช่มืออื่นผมแล้วมาสับ
อืม วันนี้คิดว่าช่างหลังคาจะเข้ายัง
เออ ที่จัง ทางหลังคาสิเขาบ่ แม่นเขามามืออื่นบ่
สงสัยยังเตรียมตัวอยู่ ตรงนี้โทษนะครับโทษโทษช่างคือผมดูว่ามันติด
เอาเลย
สาบมันจะตกลงใน ในนาเขาเหรอ
บ่รู้มันก็สิตกลงละ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นสิสาบเลยบ่บง หรือสิสาบแต่ข้างในก่อน
อืม
แต่มันก็บ่ตกมาได้ดอก
แต่ตกบันไดนะเพราะมันมีที่เดินเหยียบนั่นเราอยู่
บ่อือ คือว่า เพิ่นสิเอาเปกมาตีนี่เด้
ก็หาอะไรกั้นนิดนิดหน่อยหน่อยเอานะ
อืมเพิ่นสิเอาเปกมาตีล่ะคิดว่า
อ่า อ่า
ตียาวไปแล้วก็ตีมาอยู่คาใส่นะ
อืม
ตีมาอยู่คาใส่
ครับ
ไม่ใช่เหยียบ
เอาเหลือแผงเดียวกับนิดนึงแล้ว
อืม
เหลือแผงเดียวกับนิดนึงแล้ว ดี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 ทำอะไรอีก ดูครับฮะ ทำอะไรอีกฮะทำอะไรอีกแอบแน่แน่ ทำอะไรทำไมไม่อยู่กับลูกฮะ ลอยประจำฮะ หืม วันนี้ป้านางให้กินข้าวเยอะไหมฮะ ป้านางให้เยอะอยู่แล้วแหละ ไม่เอานะไม่เอานะอย่าไปกินนะ ไปนอนเล่นที่ล้มๆไปแล้ว
มันน่าให้บุกมันนะ
ปล่อยมันนอนซื่อนี่ล่ะ
<laughs> ช่าง
มันนอนเดึก
มันมาตาแดงไว้ที่ปอบมัน
นอนเดี๋ยวก็บ่บ่อน ปรึกษากันเรื่องหาปลาดิ
นี่นะครับผม อันนี้ของเมื่อวานนะครับผมนะ เสร็จสับ เมื่อวานได้นี่นะครับผมหกล็อก ก็ยังเหลือฝั่งนี้หนึ่งสองสามหน้าในอย่างเดียว ก็หลังกำแพงหลัง นะครับ นี่ ปอเอกกับปอจิตะไปหาไปหาปลากันนะครับ ไปหาซื้อปลาครับผมไม่ใช่ไปหาปลา <laughs> ไปหาซื้อปลาคือได้แน่ ส่วนแม่หน่อยนะครับไปกับบ่าวโทนนะครับผมไปพายุ ไปธุระนะครับผมเนาะ ส่วนน้องอุ๋งอิงเรานะครับ นอนพักผ่อนในห้องนะครับเพราะน้องออกมาทำเพลงร้องเพลงอะไรพักหนึ่งแล้วนะครับ ซ้อมลูกคอไปพักหนึ่งแล้ว ครับพักผ่อนนะครับ ส่วนเราทีมหลังบ้านก็นี่ครับผม อยู่ ก็แก๊กก็แก๊กไปครับผมนะ ดีดีอย่าไปกวนช่างนะดีดี ขออะไรช่างไม่เอาไม่เอาดีดี <laughs> ไปขออะไรอ่ะฮะ ไปขออะไร ดูดูครับ ไม่เอานะดีดีไม่เอานะ ไม่เอานะดีดี ไม่เอานะ ไปนอนกับลูกบ้างไปเร็วออกมาตั้งนานแล้วไปไป ไปไป มานี่มามานี่มา กินข้าวได้เสร็จนะครับปานางปล่อยออกไปพักนึงแล้วครับ ไปไปนี่ทางนี้ทางนี้ ออกมามาถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ใช่ไป ไปเร็ว อืม เออ โอเค อืม หลับกันสบายปุ๋ยเลยเด็กๆอืม อืม หิวแล้วหิวแล้วอาหารนานนานนานพอเห็นแม่ก็ครับนาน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  นี่นี่ เอาครับนะอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะพอดีลุงเดียววิ่งก้าวออกก้าวออกบานนะครับผมนะ พอดีตีบานนะครับว่าซื้อกล้องง่ายปลาเอ่อก็ให้พี่ชายปลานั่งนะครับ ต่อเติมหลังคาสักนิดกับตีบานก็เลยวิ่งซื้อพวกวัสดุก่อสร้างวันนี้สองสามรอบแล้ว ครับ ก็ให้เด็กให้ปานางเอาข้าวให้เด็กๆนะครับวันนี้ และปานางก็ปล่อยดีๆออกไปนานแล้วเนี่ยลุงเดียพามาเก็บครับ พอดีลุงเดียอัปเดตจังจับเลี่ยมกำแพงอยู่ดีๆเดินไปห้าครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวให้เด็กๆกินนมดีๆก่อนครับกินนมแม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ